สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ upgrade แอป Youpik เป็นเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ มาเริ่มกันเลยครับ ให้เราติ๊กที่ช่องรับทราบ กด upgrade กด Android หรือ iOS เพื่อคัดลอกลิงก์ หลังจากนั้นให้เราเข้าไปในแอปพลิเคชัน Chrome วางลิงก์ที่เราคัดลอก กดดาวน์โหลด กดดาวน์โหลด กดเปิด กดติดตั้ง กดติดตั้งต่อไป ถ้าเรากดตกลงจะยกเลิกทันที กดเปิด กดอนุญาต เลื่อนไปทางซ้ายมือ กด Enter Youpik กดเข้าสู่ระบบด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือ เลื่อนไปที่ เอส เอ็ม เอส ใส่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ โดยไม่ต้องใส่เลขศูนย์นำหน้า กดส่ง รอและใส่รหัส โอ ที พี จากข้อความ กดเข้าสู่ระบบ ช่วงแรกจะไม่มีข้อมูลของเราในแอปพลิเคชัน Youpik ต้องใช้เวลา สามถึงห้า วัน เพื่อให้ทาง Youpik อัปโหลดข้อมูลของเรา เสร็จสิ้นการ upgrade แอปพลิเคชัน Youpik เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ สวัสดีครับ Youpik เป็นโซเชียลคอมเมิร์ซอันดับแอปสุดฮิต Youpik โหลดเลย โหลดได้ทั้ง Android และ iOS สแกน คิว อาร์ Code เพื่อศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และสอบถามรหัสคำเชิญจากผู้ที่ส่งลิงก์ให้ท่าน เพื่อรับคูปอง สามสิบ บาทฟรี กดติดตาม กดกระดิ่ง และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ